ครับจากเมื่อกี้นี้จากสถานีจากถ้ำกระแสนะครับ ก็ เดินออกมานิดปากถ้ำนะครับ นิดเดียวก็มาสู่ทางรถไฟนะครับ ใกล้ๆกันเนี่ยบริเวณที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นสถานีถ้ำกระแสนะครับถ้ำกระแส อ่า เนี่ยครับอ่าก็จะมีนักท่องเที่ยวมาที่มาลงตรงนี้แล้วก็เดินเที่ยวแล้วก็มายืน Good afternoon. โอเค โอเค yeah are you happiness?
Yes, I'm happy.
โอเคครับ ก็มายืนรอรถไฟที่จะกลับนะครับ ก็ หลายๆคนนะครับ ผมก็ <laughs> อันนี้บริเวณภายในสถานีนะครับ จะเรียกว่าสถานภายในก็ได้ภายนอกก็ได้เพราะว่ามันไม่มีหลังคานะครับ แต่อยู่ติดติดกับถ้ำกระแสไม่ห่างกันมากมายก็อยู่ราวๆสักยี่สิบเมตรเอง นะครับนัก คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ นะฮะก็มายืนรอรถไฟ นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปอีกฟากหนึ่งของชานชาลาสถานีนะครับ ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยจะเป็นรถจะเป็นทางที่มาจากสถานีน้ำตก น้ำตกไซโยกน้อยนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ สถานีถ้ำกระแส เป็นลำดับต่อไป แล้วก็พอออกจากสถานีตรงนี้นะครับ ที่ผม ถ่ายให้ดูเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นริมหน้าผาเรียกว่าทางรถไฟสายมรณะตรงนี้นะครับ พอออกจากตรงนี้ไปก็จะ ไม่ได้เป็นทางทางเรียบแล้วครับ ก็จะเป็น ตามสะพานที่เขาสมัยก่อนที่เขาก่อสร้างขึ้นนะครับ นะครับ เนี่ยเราก็เดินเลียบมาจากที่ ชานชาลานะครับ มาสุดที่ป้ายตรงนี้คือสถานีถ้ำกระแสนะครับ